ก็ก็เปลี่ยนก็ตอนแรกให้แคทแคทไปส่งก็ได้ ฮะ
อะไรมึง
ให้แคท ให้แคทไปส่งข้าวน้ำก็ได
แล้ว เออแล้วพี่ไอ้ก็มาส่ง้ข้าวเนี่ยไง
ฮะ
ไบร์ทจะได้ว่าง
เอาแล้วแล้วบายไม่บายว่างเลยเหรอเงี้ย
ไว้ก็ท่องเนื้อเพลงไป
ยิ้มทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วโซ่ยิ้มทำไม
ฮะ
อะไร
ยิ้มทำไมอ่ะ
แล้วโซ่ยิ้มทำไมหรอ
ไอ้ยา
โอ้ยหาอะไรกินเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปฉี่แป๊บนึงพี่กลับมา
ไอ้ยา
แล้วเนี่ยจะรู้เวลาน้องแคทอยู่ไหน
มาครับ
ไม่รู้น้องแคทบอกว่าเอาโทรศัพท์ไปให้พี่เขา
เฮ้ยลืมไปน้องแคทเออ
มาเข้าน้ำนึง
อะไร
เพื่อ
ฮะ
เพื่อ
เพื่อ
ปวดฉี่อ่ะเข้าไม่ได้เหรอ
เออไปไป
เพื่อ
อืม
โอ้ยตาย
โอ้ไม่ไหวอะแต่ละคน เร็วนะ
เร็วมา
ทำไมฉี่เร็วจัง